สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรายงานพยากรณ์อากาศภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงมื้อเช้ากันก่อนค่ะ โดยที่อันดับแรกก็สิพาไปเบิ่งปัจจัย หรือว่าโตการที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศกับบ้านเฮาในมื้อนี้ จากแผนที่อากาศผิวพื้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมฮอดทางด้านประเทศลาวตอนบนและก็ทะเลจีนใต้แล้ว และคาดว่ามวลอากาศเย็นมวลนี้สิแผ่ปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบน ในมื้อนี้ก็คือวันที่ หก มกราคมค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็สิส่งผลให้พื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนล่างบ้านเฮาในมื้อนี้มีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงค่ะ และก็ในช่วงนี้มีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่บริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่าง ซึ่งมีแนวโน้มสิเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณทางด้านปลายแล่นปลายแล่นหยวม ลักษณะแบบนี้ก็สิส่งผลทางอ้อมเหตุให้พื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนล่าง นอกจากสิมีอากาศหนาวเย็นลงแล้วก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้บางหม้องค่ะ สำหรับลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นแล้วก็ปกคลุมบ้านเฮาในตอนนี้ จากภาพถ่ายดาวเทียมสิเห็นได้ว่ามื้อนี้บ้านเฮามีเมฆเกิดขึ้นแล้วก็ปกคลุมหลายค่ะ สำหรับลักษณะอากาศโดยรวมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้านี้ จนฮอดมื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยที่มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางหม้องค่ะ และคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าของภาคจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกับอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ค่ะ และที่สำคัญก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ตากผลผลิตทางด้านเกษตรในมื้อนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับฝนที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ไว้นำค่ะ สำหรับในช่วงเช้านี้ขอจบรายงานด้วยเพียงเท่านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน